ครับก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายชัยมงคลกันทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่าน นะครับผม ก็ นี่ก็คือสถานที่นะครับผม สถานที่ที่เราจะทำการ สร้างบ้านให้น้องชัยมงคลนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ขั้นตอนแรกนะครับผม เราก็ได้เตรียมดินนะครับผม เตรียมดินเพื่อจะปรับพื้นนะครับผม ปรับบริเวณพื้นนะครับที่ ตรงไหนมันเป็นที่ลุ่มนะครับที่ต่ำนะครับผม เราก็จะทำการปรับนะครับ ให้ พื้นนะครับผมเป็นพื้นเดียวกันนะครับ จะทำให้พื้นมันเสมอกันนะครับผม ก่อนที่เราจะทำการ ขุดเสานะครับเพื่อจะยกเสานะครับเสาบ้านนะครับ ตอนนี้ก็รถกำลัง ขนดินนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะ ใช้ดินค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ประมาณ100กว่ารถนะครับผมดินที่เราจะใช้ ในการปรับพื้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณนะครับที่จะสร้างบ้านนะครับ ผมจะพา แม่ๆนะครับผมมาดู บริเวณที่จะ ก่อสร้างบ้านกันนะครับ นี่ครับ บริเวณตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นบริเวณ ที่จะสร้างบ้านให้กับ น้องชัยมงคลของเรานะครับผม ตรงนี้ก็เราก็ ถือว่าได้ ความพร้อมแล้วนะครับสำหรับการปรับปรุงที่นะครับ ก็เหลือเป็นขั้นตอนในการยกเสานะครับผม นี่ครับ สำหรับ บ้านที่จะสร้างนะครับผม ความยาวนะครับ ความยาวนี้เราจะใช้ความยาว16 เมตรนะครับผมนี่ความยาวนะครับผม นี่คือระดับความยาวนะครับ16 เมตรนะครับผม ส่วนฝั่งทางนี้นะครับผมนี่ครับ จากนี้ไปถึงกองดินนะครับผมจะเป็นความกว้างนะครับ ความกว้างนี้เราจะใช้10 เมตรนะครับผม ก็หมายถึงว่ายาว 16 เมตรนะครับ กว้าง 10 เมตรนะครับผมจะทำเป็น2ห้องนะครับผมจะทำเป็น2ห้องนะครับ ก็สาเหตุที่ จะทำเป็น2ห้องนะครับผมก็ อีกห้องหนึ่งนะครับผม จะทำเป็นห้องสำหรับเก็บอาหารให้กับช้างนะครับผม ห้องหนึ่งจะเก็บอาหารให้กับช้างนะครับไม่ว่าจะเป็น สับปะรดนะครับจะเป็นกล้วยจะเป็นหญ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าที่บ้านของเรานะครับยังขาด โกดังนะครับไม่มีโกดังนะครับผมไม่มีพื้นที่พอนะครับที่จะ เก็บหญ้าไว้ให้กับน้องช้างนะครับผม เวลามีหญ้ามาครับเวลามีอาหารมานะครับ ก็จะไปกองไว้ข้างนอกนะครับผมไม่มีหลังคาครับจะทำให้เกิดเวลาฝนตกมา เวลาฝนตกหรือเวลาเจอแดดนะครับผม จะทำให้อาหารของช้างเสียนะครับแล้วก็ ช้างจะไม่กินนะครับผมมันก็เลยจะ กลายเป็น อาหารของช้างนี่ก็จะทำให้เสียไปนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะ ทำเป็น2ห้องขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้ อีกที่หนึ่งเป็นที่อยู่ของชัยมงคลและก็อีกที่ จะเป็นที่ สำหรับเก็บอาหารนะครับไว้ให้กับช้างนะครับผม ตอนนี้ก็ได้คุยกับช่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็ คำนวณแบบคร่าวๆนะครับ สำหรับงบประมาณที่จะ สร้างบ้านในครั้งนี้นะครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ผมก็ได้สอบถามนะครับไปยังช่างแล้วนะครับ ช่างก็บอกว่า จบบริบูรณ์นะครับเสร็จสิ้นพร้อมอยู่ได้ก็น่าจะตกประมาณ 200,000 คะแนนนะครับผมนะครับ ฝากมายัง ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมและก็แม่ๆพ่อๆพี่ๆน้องๆนะครับผม ของช่องพลายชัยมงคลทุกๆท่านนะครับผม สำหรับท่านที่นะครับผมอยากจะ มีส่วนร่วมสร้างบ้านให้กับน้องชัยนะครับผมครั้งนี้ก็ ขอ เรียนเชิญนะครับผมครับ ผมก็จะได้ทำการนะครับผมครับเปิดตลาด ขายผลไม้นะครับนี่ครับเพื่อจะสมทบทุน สร้างบ้านให้กับน้องชัยมงคล ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับผม ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณแม่ๆนะครับผม แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ไว้ล่วงหน้าณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องชัยมงคลกันต่อนะครับผม นี่ก็เป็นที่อยู่นะครับผมที่อยู่ของน้องชัยมงคลนะครับผมช่วงกลางวันนะครับ ช่วงกลางวันเราก็อาศัยร่มไม้นะครับ ให้อยู่ร่มไม้นะครับ เป็นร่มไม้นะครับ ให้อยู่ช่วงกลางวันนะครับ ก็ตรงนี้ครับผมก็เป็นบริเวณที่สวนนะครับผม ที่สวนของผมเองนะครับผม นะครับในเมื่อเราไม่มีบ้านอยู่นะครับ ช่วงที่ไม่มีบ้านอยู่นะครับ ตอนกลางวันก็ต้องเอามาอาศัยนะครับ ผมร่มไม้นะครับ ผมให้อยู่ร่มไม้นะครับ ส่วนตอนกลางคืนนะครับ ผมตอนเย็นๆนะครับ ก็จะพาน้องชัยนะครับ ผมเข้าบ้านนะครับ กลับเข้าบ้านนะครับ ก็ไปอยู่ที่เดิมนะครับ ผม ที่เดิมที่ ผมก็เคย ลงคลิปให้แม่ๆได้ดูนะครับ ผมเป็นที่เดิมนะครับ ที่อยู่ที่บริเวณใกล้ๆบ้านนะครับ ผม มาอยู่กับน้ำแตงนะครับ ผมอันนี้น้ำแตงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผม น้ำแตงก็อาศัยต้นมะม่วงใหญ่นะครับ ผม แม่ๆนะครับ น้ำแตงก็อาศัยต้นมะม่วงใหญ่นะครับ เป็นร่มนะครับ ผมสำหรับตอนกลางวันนะครับ เสร็จหลังจากนั้นก็ตอนเย็นก็ จะพาเข้าบ้านนะครับ ทั้งสองนะครับ ผม ครับ ก็รู้สึกว่าอากาศร้อนนะครับ ผมวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็น้ำก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ให้เล่นนะครับ ผม ไม่ค่อยจะมีน้ำให้เล่นนะครับ อาศัยร่มให้นะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ก็คงจะอยู่ที่นี่นะครับ ผมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าที่บ้านของเราจะสร้างเสร็จนะครับ ถึงจะได้เข้าไปอยู่บ้านอาศัยบ้านนะครับ ในช่วงกลางวันนะครับ ผมก็คงจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายนะครับ ผม สำหรับน้องชัยมงคลนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆนะครับ ทุกเชือกนะครับ ผมเขาก็มีบ้านอยู่กันครบเรียบร้อยนะครับ ก็ยังเหลือแต่ชัยมงคลนะครับ ผมน้องชัยนะครับ ผม ที่ยังไม่มีบ้านอยู่กับเขานะครับ ก็ ต้องขอนะครับ ผม ขอความเมตตาจากแม่ๆนะครับ ผม ทุกๆท่านแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผม มาร่วมเป็นสะพานบุญนะครับ สร้างบ้านให้กับ น้องชัยมงคลกันนะครับ ผมก็ขอ แจ้งรายละเอียดอีกให้ทราบอีกนะครับ ผมอีกอย่างนะครับ คือบ้านนะครับ ผมเราจะทำเป็น2ห้องนะครับ ผม2ห้องใช้เสา6ต้นนะครับ ความยาว16 เมตร ความกว้าง10 เมตรนะครับ ผม ก็อยากให้น้องได้มีบ้านอยู่ไวๆ นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับผม ก็ถ้าบ้านยังไม่เสร็จก็คงจะต้องนอนตากฝนกันต่ออีกปีนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่าน ทุกๆ กำลังใจนะครับ แม่ๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผม ที่จะมาสร้างบ้านนะครับ ผมเป็นสะพานบุญนะครับ สร้างบ้านให้กับน้องชัยของเราได้อยู่กันนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมอีกครั้งนะครับ สำหรับแม่ๆ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ใจกับช่องของพลายชัยมงคลด้วยดีเสมอมานะครับผม ทุกๆ ท่านนะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ต้องลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ